สวัสดีค่ะกลับมาพบพ้อกันคือเก่าเนาะค่ะกับการนำคำผญามวลๆมาเล่าสู่ให้กันฟังมื้อนี้สิเว้าผญาเกี่ยวกับเยาวชนกันจักหน่อยเนาะค่ะเยาวชนคนฮักถิ่นและเพิ่งตนเองก่อนเฮาสิขยายความต่อไปมาฟังผญากันก่อนค่ะ ขอส่งใจอย่างเหลือล้นให้เยาวชนคนฮักถิ่นถ้าหูยินคำเว้าให้หมู่เจ้าได้ซื่นใจ ถ้าแม่นไผเฮียนฮู้อยู่ในวัยยังน้อยอ่อน ฟังคำสอนพ่อแม่ไว้ให้อ่อนน้อมแล้วถ่อมตัว อย่าสุมัวเกือกกลัวอยู่ในอบายมุข ลุกขึ้นมาสร้างบ้านสานสืบแต่สิ่งดีเป็นผู้มีปัญญาแจ้งแสงธรรมให้ใสซองมองสังคมทะลุป่องซองสอดคู่สู่แนวให้ทำใจใสดังแก้วหน่วยมณีที่มีค่าใส่ปัญญาเอามาแก้ปัญหาใดคู่สู่ทางมีอยู่บางปมเงื่อนอย่าเลือเลื่อนในความคิด ให้ฝึกจิตแน่วแน่ตั้งมั่นอย่าหวั่นไหว ไปทั้งใดก็ให้พ่อกัลยามหามิตร คบบัณฑิตผู้หูหลีกเว้นหมู่พานพวกหมู่ม่านอย่ามาต้องผองไพ่อย่ามาพาให้อดสาเพียรสางทางหนาคอยสบาย เยาวชนตื่นรู้ผู้นำผ้าอนาคต ค่อยออกแบบกำหนดให้สังคมได้อยู่เย็นทำตนเป็นพาโยชน์ว่างตัวเป็นแบบอย่างตาสว่างหูแจ้งเห็นหอบเบิดสุแนวถ้าจะว่าไปแล้วเยาวชนคนรุ่นใหม่ ถ้าใส่ใจระลึกได้ตาแจ้งจังแม่นดีเป็นผู้มีความหูคุณธรรมพองสำนึก หูซึกรับผิดชอบเมืองบ้านจังเจริญคนทั้งหลายพากันเอิญเยาวชนฮักถิ่นฮักแผ่นดินบ้านเกิดบ่ลืมศาสตร์ฝ่ายตน เป็นผู้เอาความหูมาสร้างงานสานก่อให้พ่อแม่พี่น้องลุงป้าได้เพิ่งอิงเอาความจริงมาใส่นำทางว่างหลักยึด ประพฤติตามข้องเหตุควรแท้สิส่งเสริมมีความคิดริเริ่มเติมเต็มต่อมสำนึก ระลึกถึงกำพืชเฮียนหูเพิงกะของเยาวชนตื่นรู้มักบ่หวังเพิงผู้อื่นหูจักฝืนทนสู่หาเลี้ยงแบบเพิงตนมักเป็นคนอ่อนนอกแข็งในใจมันแกร่นมักบ่แลนตามแฟชั่นหลงถีบบ่พอดีมักสิมีความคิดกว้างยาวไกลวิสัยทัศน์ เฮียนประวัติศาสตร์กำพืชกะบ่ลืมแล้วก็ตืมความหูวิชาการสมัยใหม่ไปทางใดกะบ่ถิ่มฮักบ้านเกิดถิ่นกะของซะแล้วเยาวชนลูกหลานเฮาเอ่ย เยาวชนคนฮักถิ่นและเพิ่งตนเองเป็นจั่งใดแน่มาฟังขยายความจักหน่อยเนาะค่ะเยาวชนก็คือคนในวัยน้อยหนุ่มก่อนสิก้าวเข้าสู่วัยผู้ใหญ่ต่อไปหรือคนลาวอีสานสิเอิ้นว่าวัยหนุ่มสาวบางคนอาจจะเคยได้ยินคำว่าน้อยหนุ่มซุ่มกำก็มีอยู่คือกัน น้อยหนุ่มซุ่มกำคำว่าซุ่มกำอาจสิเป็นคำสอยก็อาจสิเป็นได้ การฮักถิ่นก็คือการฮักบ้านเกิดของกะของมีความผูกพันกับถิ่นฐานหรือว่าภูมิลำเนาตนเองการฮักถิ่นดีจังใดว่าตีก็อย่างเช่นเฮ็ดให้เฮาบ่หลงตนเองหรือว่าสิเอิ้นว่าบ่ลืมชาติหรือเฮ็ดให้เฮารู้จักที่มาของกะของหรือว่ากำพืชนั่นเองส่งผลให้เป็นคนฮู้ความกตัญญูฮู้บุญคุณผู้มีพระคุณอย่างเช่นพ่อแม่หรือว่าบรรพบุรุษถ้าบ่เป็นคนฮักถิ่นก็สิมีผลเสียตามมาอีกหลายอย่างก็อย่างเช่นก็สิขาดสำนึกการฮักตัวเองขาดความผูกพันกับผู้มีพระคุณหลงตนเองหลงลืมกำพืชมักสิดูถูกตนเองดูถูกญาติพี่น้องหรือว่าบ้านเกิดของกะของ เมื่อคนหลงตนเองก็สิมักมีนิสัยดูถูกคนอื่นได้ง่ายๆขาดความเคารพขาดความอ่อนน้อมถ่อมตนในที่สุดแล้วก็สิบ่เห็นคุณค่าของชีวิตบ่มีสำนึกฮักแผ่นดินเกิดในที่สุดนั่นเองบางคนอาจสิคิดต่อเนาะค่ะว่าเฮาสิเฮ็ดจั่งใดยังสิเฮ็ดให้คนฮักถิ่นได้อาจสิปลูกฝังผ่านการสืบสานทางวัฒนธรรมครอบครัวก็อย่างเช่นมีการเล่านิทานมีการฟังคำผญาคำสอนบทเพลงกล่อมลูกตั้งแต่สมัยเยาว์วัยหรือว่าเป็นเด็กน้อยเป็นต้นมาก็ได้ปลูกฝังผ่านการสอนในระบบหรือว่าในโรงเรียนปลูกฝังผ่านวัฒนธรรมชุมชนหรือว่าวิถีชุมชนปลูกฝังผ่านกิจกรรมชีวิตหรือว่าวิถีชีวิตก็อย่างเช่นการเฮ็ดไร่เฮ็ดนาการใช้ชีวิตกับธรรมชาติหรือการกินตามอาหารท้องถิ่นที่พ่อแม่ปู่ย่าตายายพากินหรือว่าพาเฮ็ดมาและก็ยังมีอีกหลายๆอย่างที่เป็นกิจกรรมทางศิลปะวัฒนธรรมอย่างเช่นการฟ้อนรำเพลงดนตรีและอื่นๆจากเฮาสิเห็นได้จากพี่น้องเฮาลาวอีสานเนาะค่ะไปทำงานต่างถิ่นพอได้ยินเสียงพิณเสียงแคนแล้วใจสิคล้อยตามคล้อยตามแล้วเฮ็ดให้เฮาเกิดมีความรู้สึกว่าคิดฮอดคนที่เฮาฮักหรือว่าบ้านเกิดของเจ้าของแบบนี้ก็มีอยู่คือกันเฮาฟังเรื่องนี้แล้วให้ข้อคิดเฮาอีหยังแน่ให้สำนึกบางอย่างควรสิปลูกฝังให้ควบคู่กับการฮักถิ่นนั่นก็คือการศึกษาประวัติศาสตร์หรือว่าความเป็นมาของท้องถิ่นเพื่อให้ฮู้กำพืชกับของการฝึกให้เป็นนักคิดมีความคิดกว้างคิดไกลคิดลุ่มลึกหรือว่าคิดแบบแยบยลหรือว่าโยนิโสมนสิการตามหลักพุทธก็ว่าได้หรือว่าฝึกให้ฮู้จักเพิ่งกับของนั่นเองสุดท้ายนี้ก็ขอฝากเนาะค่ะว่าถ้าเฮาสิส่งเสริมเยาวชนควรสิคำนึงถึงการส่งเสริมให้ฮักถิ่นและเพิ่งตนเองให้ได้เนาะค่ะอันนี้ก็ขอฝากกันเอาไว้ในมื้อนี้กับเยาวชนคนฮักถิ่นและเพิ่งตนเองพบพ้อกันในคลิปต่อไปอยู่ดีมีแฮงกับสุขุสุคนสำหรับมื้อนี้สวัสดีค่ะ